เจ้าเจียววะเจ้าหลาย
สวัสดีครับ
ไอ้ผู้เดียวหนึ่งไหม
มื้อนี้ก็ มาค่ำๆเนี่ย
มีหลายคนอยู่แหละไอ้
พี่กินผู้เดียวอยู่
เออ
อ่านั้น
ซื้อของละ
อยู่ชื่อยังหรอกเลย
บาวีได้หยังบาวีน่ะ
หลายอย่าง
ว่าผมเห็นนั่นบ้าวีหลายหลายคนเลยมีสองคนเลยอยู่นี่ตัดเลย
כמה זה עמית? הכבד.
อันนั้นคนขับรถนั่น
เอาที่ที่หายเลยกูบัตรเขียนชื่อ กูไหม
בעל הבית, שתיים קילו.
הוא יפה, נכון?
เออ มาดามมาขายของพุ่นน่ะ เห็นบ่
כמה זה?
อืม
บัดโอ้
รถช้อปอามิดครับ
บัดเมียมันขายของอยู่บ้านมันก็บอกว่ามาด่ามาขายของไงบัดนี้
รถช้อปอามิด
לא, זה כפול, לא.
ขายอาหาร ไทย
כפול, נכון? כפול.
กับข้าวกับน้ำของคนไทยในอิสราเอลครับ
ลิ้นลิ้นลิ้น
עשרים וחמש.
นี่แหละโลจักบาทลิ้นน่ะ
ลิ้นหมู
לא לסאוהה.
เออตอบถึงยูโรละแจ้บาทโลละ
กิโลละซาวห้า
פיניט?
เท่าไหร่นี่
อ่าทีนี้
מה נם?
เอาอีกเอ๊ะ
ว่ามันอันละเช้าหา
היא, היא נוי.
บ่
เซ็นไว้
היא, היא,
וינוי, הינוי,
היא נוי.
ว่ามัน
המנוי?
הם נוי.
เซ็นไว้เงินเดือนออกค่อยจ่ายครับ
המנוי.
แย่อยู่
โลละเช้าหา
แย่อยู่
อืม
ว่ามันอันละเช้าหา
พูดน่ะ
קח המנוי.
ว้า
לא בלאגן גינוק, נכון? נכון? נכון לא נכון? מתי גינוק לא בעיה, נכון?
פיניט?
אה.
เออนี่หยังเออ
יכול תהיה בחוץ. תהיה פיניט?
บอดหมูไปต้มก่อนนะ กินได้บ่เขา
อาหารมีทุกอย่างครับ
שתיים קילו.
นี่ที่อยู่
เหล้าเบียร์
כמה זה?
พอบักปีโป้ได้ยังอ่ะ
ได้ปอดหมู
โอ้ย ซื้อแต่เบียร์เด้อบอกอีโม่เด้
ปอดหมูไปต้ม
פיניט?
เบียร์ยาปากเมียตีได้ตีแล้วไปได้ไปได้เมื่อ
อีโม่เอ้ย บักซิวซื้อเบียร์บักอัน
เบียร์วงหนึ่งนะเท้า
เออ ปีโป้ซื้อเบียร์หุ่นอ่ะ เออให้
กินเหล้าแล้วกินเบียร์แล้ว
เออ ให้มันกินแน่ละ
กินเหล้ามันจะเป็นบ้า
כמה?
เดือนละบอกเท่านั้นละ
เดี๋ยวเราบอก
את רוצה אפס חמש שתיים?
שתיים קילו.
อืม
โป๊ะ
את רוצה אפס חמש שתיים?
โป๊ะ โป๊ะตอน
אוקיי, קח בחוץ.
มันมอมสวดเมียนบ่ ดาไอ้เมีย
תשאלי אותי, מה את שואלת אנשים
กลับมากี่โล
มันด่าน่ะกูว่าหนาคือหลอดรถไถ
אחרים?
סון צון.
เออ
สองสองโลบ่
נכון.
จักบาทโลละจักบาท
עכשיו היה פה.
โลละเศร้า
กิโลละเศร้า
לא לסרהה.
ปอด
เศร้าห้า
ไอ้โลไอ้
לא לשר?
โลอันนี้ นี่เอออย่ามาตัวข่อยได้เจ้ากินกำไรบ่
אה, אוקיי, מבין, סבבה.
เออ
בסדר, לא
เออ
קח בחוץ, סומבה.
אה?
สมแบะ
แปะ
ยิงบาโคตรพุ่นแหละ
นี่บ่ปวดปั่นอยู่ห่างบุญแล้วครับ
เออ
ว่าเบ้าไปพร้อมนี่แม่นอันสีเหลืองมันสิบ่ได้ยอดนะ
เออ ยิงบาโคตรคอมพิวเตอร์พุ่นน่ะ
อธิบายดิ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาเบิ่งรถสอบแล้วมันกอดเด็กมาเบิ่งซื่อเลย
מה נעים, סומבה?
มันกอดเด็กมาเบิ่ง ซื่อ
מה נעים?
ผัวอิรักจะมาซื้อหยังผัวอิรักน่ะ
ฮะ
ผัวอิรักจะมาซื้อหยัง
โอ้ยแล้วเดี๋ยว มันมาแล้วมันมาแล้ว
หาเสียสู
שמונה שתיים.
มันมาซื้อน้ำปลาสามขวด
อย่าซื้อตะไคร้เลยเด้อ
הכל בסדר?
ซื้อเนื้อซื้อหนังเนี่ย
มันมาซื้อน้ำมึงอย่ามาทายกูจะดึกบักคุ้งนี่คุ้มตามนี่ยัง
אה,
ไง
אני כי אני אספק סוואדי.
בחוץ מאה? אחד, שתיים, שמונה, שתיים.
เบิ่งมึงกี่พาขึ้นไปเบิ่งเทิงๆครับมีหยังเนี่ย
פפנין, אני תביא אותה.
เอ้ยบุกูบุกูโลกระตุก
โอ้ยบักฮุงครับพี่น้องบักฮุงมะละกออันนี้หยังนี่
ขึ้นไปเบิกกระเป๋าวัน
หน้ากากหมูตัวนี่หูหมู
קח פוף.
ไปนะ
อันนี้ปลอดปอด
הוא אדום.
לא בלאגן אתה כסף, נכון?
เจ๊กซื้อเองหรอก
บักพริกบักไผ่พริก
น้ำปลาสามขวดอยู่นั่นเนาะ
למה?
หมอ เกลือก็อยู่นั่นนะมึงไปเอากระเป๋า
למה לא?
น้ำยานาง
שתיים באמת יש לנו אפס חמש שתיים.
อันนี้ชะลด
אתה שלוש?
กระเป๋าเพื่อโอ้ย
นาคอน อันนี้ฟินิช
אתה בעל הבית חילון?
ว่ามันตลาดไทยเอาโลด แขนยำยางอยู่
הוא בעל הבית סומבה.
ขึ้นหนาวแต่เจ้าบ้านเนี่ย
בעל הבית סומבה?
เอาวะ
อันนี้เวลาใบกำซ่าน
บ่ รู้คือกันที่บ่ลอยพุ่นบ่
סומבה גדול גדול גדול.
นาคอน
ฮะ
ที่บ่ลอยพุ่นบ่
קמצן גדול גדול.
นาคอน
ร้อยพุ่นดิ
พุ่นแหล้ว
มา
ฮอดจังสิ
ถามเบิ่งตัว
גם תינוק.
ฮอด
ถามเบิ่งตัว
วันร้อยจักบาทเนี่ยวันร้อย
ฮะ
อามิดกระเป๋าจักบาท
จักบาทเนี่ย
אה,
กระเป๋าจักบาท
กามากะ
אה, אה, ห้าสิบบาท
ห้าสิบ
กามากะ
ห้าสิบบาท
כמה גה? תאילנד.
นาคอนหัวระเบเกเซฟ
נכון?
ก็พอซื้อได้เหรอครับละห้า สิบ
סומבה, סן קילו.
หัวระเบเกเซฟมาดาม
קח מתנה, יהיו, לא בא איתך, סומבה גדול.
โลโลอันนี้เยอะ
มันทนกว่ากันมันทนกว่าซุ้มเป็นหนังอีก
ตาตาเอาไอ้สมบูรณ์อันนี้กามากะเออเอาไปใส่เราเอาไปไอ้บ่มีแนวใส่
ได้เลยเราก่อน
เออมากูกันกูลืมเอามานี่กูบอกให้แล้ว
อ้อยเขา
פיניט סומבה?
อ้อยอ้อยเข้าปากสร้างแล้ว
คิดดูคิดว่าเออฟินิช
ได้ เลย
מה נהם סומבה?
אתה הרבה פקפק.
ได้แล้ว
הוא מצלם לזה, הוא תמלואת, סמסם תמלואת.
เออคนไปคนไป อย่าเว้าดู
אה, הוא משטרה?
ทหาร
תמלואת.
מה, הוא מלשין?
לא, תמלואת.
אתה מלשין?
พูดอ่ะโอ้กาแฟห้า
ท่านเอาหรอวะมาใหม่
สร้างห้า
อ๋อคือมีผงม่วงวะ
เหล้าขาวสองลีโอสอง
בסדר, עשית הכל? זה למעלה גם.
בירדי לא עשיתי.
ביבי חמש.
หงทองหนึ่ง
ביאצ'אן כמה?
חמש.
שנייה, חכה, לא עשיתי כלום.
תביא פה, יהיו. לא, הונג קונג אחד, ראו חאוס שתיים.
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
ביאנוק,
ינוק, אה.
הא? סודה אחד.
סודה שלוש.
שלוש?
לא, אחד.
נו, אז מה אתה מזיין את המוח?
จะรถบักบุก
שלוש בקבוק.
מפגר.
יאללה, תביא מתנה אתה.